รู้ปะ เงินถุงแดงของรัชกาลที่สามและเงินของพระราชวงศ์ช่วยกู้บ้านกู้เมืองในยุคล่าอาณานิคม อิสรภาพที่แลกด้วยเงินพระคลังข้างที่ หรือเงินถุงแดง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้า แถบเอเชียตะวันออกเกิดการล่าอาณานิคมเป็นวงกว้าง แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว กัมพูชา ก็ล้วนแต่ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกจนหมดสิ้น สยามเองณเวลานั้นก็เกิดกรณีพิพาทกับฝรั่งเศส ในเรื่องดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง จึงมีเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้น เพราะฝรั่งเศสกล่าวหาว่าเขตแดนที่ไทยตั้งกองบัญชาการอยู่นั้น เป็นเขตยวนและเขมร ซึ่งฝรั่งเศสก็ได้ยึดครองเป็นอาณานิคมไว้หมดแล้ว แต่สยามก็อ้างว่าเขตแดนนั้นเป็นของสยามมาแต่เดิมแล้ว ฝรั่งเศสก็ไม่ยอม จึงได้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้น ปรากฏว่าฝรั่งเศสพ่ายให้กับสยาม ทหารฝรั่งเศสตายไปนับร้อย และเรือรบก็พังเสียหายไปหลายลำ เหตุการณ์ดังกล่าวยืดเยื้อจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือในเวลานั้นเรียกกันว่า วิกฤตการณ์ รศหนึ่งหนึ่งสอง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ามีประสงค์ให้สยามตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส แต่ด้วยแสนยานุภาพของเรือรบและอาวุธที่ทันสมัยทำให้เรือรบของฝรั่งเศสแล่นผ่านป้อมปืนของสยามเข้ามาได้ และไปจอดทอดสมออยู่หน้าสถานทูตฝรั่งเศส ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลในปัจจุบัน เรือรบฝรั่งเศสได้หันปากกระบอกปืนมาทางวังหลวง ใช้อำนาจบีบบังคับให้สยามชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น พระเจ้าอยู่หัวทรงเจรจาอยู่นาน โดยฝรั่งเศสยื่นเงื่อนไขให้สยามถอนกองทหารที่ตั้งมั่นอยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งเดือน และให้จ่ายเงินสามล้านฟรัง ปัญหาต่อมาคือ สยามจะหาเงินเหรียญที่ไหนไปชดใช้ให้ฝรั่งเศสได้ รัชกาลที่ห้าทรงฉุกคิดได้ว่า ยังมีเงินถุงแดงที่รัชกาลที่สามทรงเก็บไว้ข้างพระแท่นบรรทม เป็นเงินอยู่ในถุงสีแดงทั้งหมด สามหมื่น ชั่ง เทียบกับเงินฟรังแล้วจะได้ประมาณ สองจุดสี่ ล้านฟรัง แต่ยังขาดอยู่อีก หกแสน ฟรัง ทำให้เหล่าพระราชวงศ์ผู้หญิงทั้งหลายช่วยกันรวบรวมเงินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ เล่ากันว่าสมเด็จกรมพระยาสุรัตนราชประยูรทรงพระราชทานเงินมากที่สุด เพราะเป็นเงินที่พระองค์สะสมเก็บไว้ในใต้ถุนพระราชตำหนัก อีกหนึ่งพระองค์คือสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี ย่าของในหลวงรัชกาลที่แปดที่เก้า ย่าทวดของรัชกาลที่สิบ ได้บริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในครั้งนี้มหาศาลเช่นกัน เล่ากันว่าต้องใช้คนลากรถเข็นเงินกันอยู่หลายรอบ จนเส้นทางขนเงินเหรียญในพระบรมมหาราชวังเป็นรอยล้อรถเลยทีเดียว เงินถุงแดงนี้ได้นำมาใช้กู้บ้านกู้เมืองดำรงเอกราชของชาติไทยไว้ได้จนถึงทุกวันนี้สิ่งนี้ จึงเป็นเครื่องย้ำเตือนใจให้แก่คนไทยทุกคนรักสามัคคีอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนอย่าเห็นแก่ไส้ศึกต่างชาติและระลึกถึงคุณาประการของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานในทุกยุคทุกสมัย